ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอสกู๊ปหน่อยปีใหม่ตื่นเช้ามาต้อนรับปีใหม่เช้าแรกเลยจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
แปรงฟันครับ อาบน้ำครับผม
ไม่ลุกจากที่นอนเหรอ
เอาลุกจากที่นอนแล้ว อาจจะอาจจะเล่นโทรศัพท์ก่อนครับ
อืม
ตื่นมา
แล้วปกติในเช้าวันแรกเนี่ยของปีเลยนะต้องทำอะไรบ้างคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เอาจริงๆถ้าเกิดไม่มีงานผมจะเป็นคนที่แบบนอนค่อนข้างเยอะครับ
อืม
คือแบบนอนตื่นทีบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ บางวันถ้าไม่มีงาน
อ่าก็คือแบบนอนเหมือนนอนเผื่ออะไรใช่ไหม
ใช่ใช่มันนอนตุนครับ
นอนตุนเหรอพี่ก็เป็น
<laughs>
<laughs> แล้วอย่างนี้แผนช่วงปีใหม่ก็คือนอนเลยดิใช่ไหม ฟิล
เอ่อก็ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆด้วยก็อาจจะต้องนอนอยู่ที่บ้านไปก่อนครับถ้าไม่มีงาน
เอาให้คุ้มเลยเนาะ
ใช่ครับตุนไว้ก่อนเลยครับ
แล้วสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในปีใหม่คืออะไร
เกิดขึ้นในปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
อืม ขอให้โควิดหมดไปแล้วกันครับ เพราะว่ามันน่าจะส่งผลกระทบอะไรต่อหลายๆคนด้วย รวมถึงตัวผมเองด้วย ก็อยากให้ไล่มันไปไกลครับ ชิวๆ
<laughs> ไม่ต้อนรับเนาะอืมแล้วก็ที่แน่เนี่ยได้ฟังเพลงที่พี่กอล์ฟฟักกี้ทำให้แล้วใช่ไหม
อ๋อ เพลงที่พี่ก๊อฟทำยังไม่ได้ทำเลยครับ แต่ว่า
ที่ทำให้อะจะทำให้ยังไม่ได้ทำใช่ปะ
อ๋อ ยังไม่ได้ทำครับ แต่ว่ามีการคุยแนวทางการทำเอาไว้ครับ
ก็ให้แฟนๆรอลุ้นเอาเนาะ
ครับ
แล้วก็จะได้ฟังช่วงไหนคะโปรเจกต์นี้
น่าจะปีหน้าครับ
อ่าปีหน้าเลยเนาะถามถึง Boyfriend บ้างที่เพิ่งขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ Boyfriend ก็สนุกครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ลองเต้นไปด้วย ร้องไปด้วย แบบเป็นเพลงเกาหลีนะครับ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลอง สนุกดีครับ ได้ลองทำอะไรใหม่
เสียงกรี๊ดถล่มทลายเลยเนาะ
ๆ ครับ
แล้วจะมีโอกาส reunion ภาคสองไหมคะ
Boyfriend เหรอครับ อันนี้ต้องถามทางทีมงาน Boyfriend นะครับ แล้วก็ต้องดู feedback จากพี่ๆแฟนคลับด้วย
feedback ก็ดีแหละ
<laughs>
และอ่ะสุดท้ายแล้วปียังไม่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดปีหน้าฟ้าใหม่อยากบอกอะไรกับตัวเองไหมคะ
ปีหน้าฟ้าใหม่อยากบอกอะไรกับตัวเองก็ขอบคุณละกัน ขอบคุณในปีนี้ที่สู้อะไรมาหลายๆอย่าง ทำให้มาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็บอกว่าในปีหน้าอาจจะต้องเจอเรื่องอะไรที่มันแย่กว่านี้ หรือว่ายากกว่านี้ ก็อยากให้สู้ๆ และเชื่อว่าจะผ่านไปได้ครับ
แล้วอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหม
ก็บอกว่าขอบคุณในเรื่องทุกเรื่องเลยครับที่ผ่านมาที่แบบคอยสนับสนุนคอยอยู่ข้างๆกันคอยให้กำลังใจอะไรต่างๆ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะต้องเจอเรื่องอะไรที่มันยากกว่านี้เหมือนกัน เราก็อยากให้ทุกคนจับมือกันแล้วก็ผ่านไปด้วยกันครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ